สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ผมเข้ามาในสวนสาธารณะบึงทุ่งสร้างเพื่อมาเก็บเมล็ดปาล์มแว็ก นะฮะ ร่วงลงบนพื้นเยอะเลยนะก็ต้นเตี้ยๆที่ ทลายก็สามารถเก็บได้ไม่มีใครเก็บนะร่วงน่าจะเป็นหมื่นเป็นแสนลูกนะครับผมนะปาล์มแว็กเป็นปาล์มที่มีต้นสวยนะครับผมเก็บเมล็ดไปเพื่อไปปลูกต้นไม้ไว้ให้แผ่นดิน อันนี้ก็คือ ปาล์มแว็ก นะครับผมนะใครสนใจจะเอาไปเพาะไปปลูกก็มาเก็บเมล็ดได้ที่สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้างอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผมนะฮะไม่มีใครเก็บนะร่วง นะครับเป็นแสนแสนแสนลูกนะเห็นไหมแต่ละโคนต้นเนี่ย นะฮะร่วงเต็มเลยแต่ว่าถ้าร่วงอย่างนี้ถ้าโดนแดดเนี่ย แดดจะเผาจนเมล็ดเป็นมันนะถ้าเมล็ดออกมันเนี่ยเพาะแล้วจะไม่งอกนะครับผมนะ วิธีการก็คือเก็บเมล็ดที่ยังไม่ที่ร่วงใหม่ๆหรือว่าจากทลายแล้วก็เอาไปเพาะ นะฝังดินไว้สัก 2-3 เดือนก็จะงอกนะครับผมใช้ระยะเวลาหน่อยนะจะงอกกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นไรนะก็เก็บเมล็ดไปแล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ให้แผ่นดินครับผมสวัสดีครับผม